รักลูกให้เป็นนะครับผม วันนี้ก็จะมานะครับผม อ่านนะครับผมเทศนาสั้นๆนะครับพระธรรมเทศนาสั้นๆนะครับของพระเกจิองค์หนึ่งนะครับเป็นศิษย์ระดับต้นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม นะครับสงวนในการออกนามนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายนะครับขอความสันติสุขสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อนะครับขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับ ในพระธรรมเทศนาเนี่ยท่านก็บอกว่านะการเลี้ยงลูกเนี่ยต้องมีปัญญานะครับ หลวงพ่อเขาบอกว่ารู้จักช่างหม้อไหมนายช่างหม้อตีหม้อกันทั้งวันเนี่ยนายช่างหม้อรู้จักช่างหม้อไหมนายช่างหม้อตีหม้อกันทั้งวันนะเขาตีหม้อเพื่อให้มันเป็นหม้อนะครับตีหม้อเพื่อมันเป็นหม้อไม่ใช่ตีให้มันแตกนะครับผมไม่ใช่ตีให้มันแตกนะครับลูกเราก็เหมือนกันนะครับผมต้องคอยสอนนะครับ ถึงเวลาดุก็ดุบ้างนะครับดุก็ดุแต่ปากนะครับให้ดุแต่ปากนะครับใจเราอย่าไปดุมันนะครับใจเราก็คือให้มันมีความสงบนะครับอ่านะครับในผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ควรที่จะมีปฏิฆะพูดง่ายๆไม่ควรจะมีโทสะนะครับรากเหง้าของโทสะก็คือปฏิฆะคือความขัดเคืองใจนะครับผม เราต้องมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีพรหมวิหารสี่นะครับ หลวงพ่อท่านก็ว่าดุก็ดุแต่ปากใจเราอย่าไปดุมันนะครับผม อย่าให้เราเป็นทุกข์นะครับอย่าให้เราเป็นทุกข์นะครับนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะคือทุกคนอ่ะมันไม่มีใครหรอกที่มันไม่ดื้อนะครับมันจะดื้อมากจะดื้อน้อยนะครับมันก็ดื้อกันหมดนะครับผมผมก็เป็นเด็กดื้อคนหนึ่งมาก่อนนะครับผมอ่านะครับผมแต่ในฐานะที่เราวันนี้เราเป็นพ่อแม่แล้วนะครับผมอ่าเราก็คือเราหลวงพ่อบอกว่า ดุแต่ปากใจเราอย่าไปดุมันอย่าให้อย่าให้เราเป็นทุกข์นะครับผมถึงจิตเรา จะไม่ดีเราก็สอนเรื่อยไปนะครับถึงจิตเราจะไม่ดีเราก็สอนเรื่อยไปนะครับเหมือนนายช่างที่เขาตีหม้อนะครับเขาก็ตีกันทั้งวันนะครับก็ค่อยๆตีค่อยๆเอ่อค่อยๆตีให้มันขึ้นรูปนะครับอ่าค่อยๆตีให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเขาก็คือค่อยๆที่ทำทำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเจตนาของเขาเนี่ยนะครับผมเหมือนนายช่างที่เขาตีหม้อก็ตีกันทั้งวันเจตนาของเขาก็คือตีให้เป็นหม้อที่สวยงามนะครับผมไม่ใช่ตีให้มันแตกนะครับหลวงพ่อท่านก็ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ตีให้มันแตกนะครับเราก็สอนลูกด้วยวิธีอย่างนั้นนะครับผมก็จบพระธรรมเทศนานะครับของหลวงพ่อนะครับ ปริศนานะครับผมไม่สามารถเอ่ยนามได้เพราะว่าเขาสงวนลิขสิทธิ์ในการเอ่ยนามนะครับอของหลวงพ่อองค์นี้นะครับผม ก็ขอความเจริญธรรมนะครับจงมีแก่ท่านนะครับตราบจนเท่านิพพานนะครับผมสวัสดีครับ